คุณสุภร สิ้นกระชาติครับ หัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคบริการทางการแพทย์ครับ คนไข้นะครับ แล้วก็วันนี้ทางพื้นที่รวมถึงทั้งระดับรพสตก็มีการเตรียมคนไข้ไว้นะครับ
พูดเท่าไหร่นะจริงๆมีเป็นคนที่ตกเกณฑ์ของ พัฒนาสังคมมากกว่านะคะแต่ก็ได้เยี่ยมครั้งนี้ครั้งที่2นะคะก็ในส่วนของคนไข้ทุกรายนะคะก็ 100% สำหรับวันนี้ก็ไม่กลับมาแล้วใช่ไหมคะ ไปตลอดหรือเปล่า ก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในคราวที่สมเด็จพระเทพเสด็จมานะคะแล้วท่านก็ได้มีพระกระแสรับสั่งกับผู้ว่าและทีมงานว่าก็รักษากันไม่หายสักที นะคะก็ไปเจาะกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะก็ตอนนี้ย้ายมาช่วยราชการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดคนซึ่งทำหน้าที่ประสานงานทั้งหมดนะคะแล้วก็เรื่องปัญหาพวกวัยรุ่นอะไรนี่ด้วยก็เป็นงานที่ท้องถิ่นนะท้องถิ่นที่จะใกล้ชิดพวกเรามากที่สุดท้องถิ่นก็หมายถึงอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านนะทั้งหมดเลยปกครองนะคะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะและพี่เล็กก็วันนี้ได้พาน้องๆเสื้อสีชมพูนะคะเพื่อพิจารณาว่าคนนี้ เข้าเกณฑ์ในการช่วยเหลือไหมจะช่วยเท่าไหร่จากโรงพยาบาลตำบลนี่ก็จะช่วยได้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่รับผิดชอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่เราชอบกลุ่มนี้แล้วผู้ปกครองที่นั่นมีข้าราชการคนเดียวนอกนั้นลูกจ้างหมดก็
ซึ่งก็มีผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ยอยู่3คนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาสองคนค่ะดูรักษาการแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ได้แนะนำผู้ปกครองนะคะในการดูแลก็เลยมีปัญหาว่าบางทีพ่อแม่ก็จะต้องเอามัดไว้บ้างนะคะ บางครั้งบอกมาเล่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ขออนุญาตถามว่าตอนนี้น้องเนี่ย แผนการรักษา พอหาให้ได้
จากที่ไปสำรวจก็มีบางรายที่มีที่อยู่อาศัยที่ยังไม่มั่นคงอะค่ะ
คุณครูทั้งหลายนี่ก็จะบอกไว้ว่าถ้ามีเด็กที่ลำบากแบบนี้ก็ขึ้นลิสต์ไว้นะคะสวัสดีครับพยาน สวัสดีครับเงินด้วยเงินด้วย ยิมมอกาเซ่ยัง ยิ้มหน่อยลูก ยาสิกี้ เงินด้วยนะคะ
เอา ลมได้แล้วจะเป็นลมได้แล้วจะเป็นลม
จะเป็นลมร้อนอะไรก่อนเป็นลม พ่อเงยหน้าหน่อยเงยหน้า
หันหน้าไปทางโน้นลูกหันหน้าทางโน้น
เออ
ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
ขอบคุณ อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณยาย80แล้ว
หน้าตาสดใสจังเลย ษาค่ะ ยารักษา
อยากรักษา
สวัสดีค่ะหนูภูมิใจมากค่ะที่มาไอ้นั้นกับลูกวันนี้ค่ะ
ไม่ขาดนัดเลยนะมีปัญหาอะไรก็บอกกันนะคะ แล้วก็ฝากคุณหมออย่างไรเดี๋ยวเรารักษาพอได้ก็ ให้นะคะยิ่ง